สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีต้าร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นขออวยพรวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องกีต้าร์ขอให้น้องกีต้าร์มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงเป็นที่รักของ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศและทั่วโลกมีแฟนเพลงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆออกเพลงไหนปังเพลงนั้นเดินทางไปไหนเมื่อไหนก็ขอให้มีแต่คนรักแคล้วคลาดสิ่งไม่ดีทั้งปวงมั่งมีสีสุขเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระคุณเจ้าคุณบิดรคุณมารดาคุ้มครองและเป็นเด็กที่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณตลอดไปคุณพ่อคุณแม่และสิ่งที่สำคัญ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ที่คอย support น้องเสมอมาสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับน้องกีต้าร์นิภาพร จบไปอย่างชื่นมื่นกับคอนเสิร์ต บิ๊กเมาน์เท่น มาลัยปังมากหลังจบงานน้องกีต้าร์มีโพสต์ภาพบรรยากาศงานพร้อมคำขอบคุณไว้ดังนี้ภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต บิ๊กเมาน์เท่น Music Festival ครั้งที่ สิบสี่ ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ จี เอ็ม เอ็ม Music เวทีระเบียบวาทศิลป์ทีมพร้อมพงษ์โชว์แฟนๆพี่น้องหน้าเวทีกำลังใจมาลัยจากแฟนคลับค่ะติดต่องานแสดง ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก ห้า คุณวี บิ๊กเมาน์เท่น สองห้าหกเจ็ด บี เอ็ม เอฟ สิบสี่ ระเบียบวาทศิลป์มันใหญ่แท้ จี เอ็ม เอ็ม โชว์กีต้าร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์นักร้องลูกแม่ค้ากีต้าร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์มีภาพบรรยากาศมาให้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องกีตาร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์แกรมมี่โกลด์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ